ที่ Madison Square Garden เกมหนึ่งแล้วเนี่ยจะทำเป็น สองศูนย์ ได้หรือเปล่า ถือว่าเป็นภาพที่น่าชื่นชื่นใจนะครับสำหรับคนดูเยอะขนาดนี้
แล้วคนดูที่ Madison Square Garden นี่เวลาเชียร์เชียร์แบบดิบๆเลยนะครับ เรียกว่า <laughs> ไม่ชอบก็โห่ได้ทั้งทีมตัวเองแล้วก็ทีมคู่แข่งนะครับ
คือสิ่งหนึ่งที่นิกต้องแก้ไขก็คือเกมบุกนะครับเกมป้องกันเนี่ยพวกเขาเหนียวแล้วแต่เทรยังไม่สนแล้วครับ
อืม ยิงนอกเลยครับ
โฉหัวมาเลย
หยอดวงในยังดีที่ป้องกันอยู่นะครับ เหมือนบุกไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย ยิงแล้วมันกว่าจะได้นะครับ โอ้ยังดีที่กิฟสันมาซ้ำครับ ได้หายใจหายคอออกนะครับ ว่างเหลือห้าแต้มแล้ว แต่แรนเดลยังเหมือน
เหมือนกับแอตแลนตาเนี่ยผมว่า
เล่นไม่ออกครับดูดิ
แอตแลนตาเขาคุมแรนเดลนะ คือพยายามรุมสองอ่ะ
มีตัวซ้อนตลอดนะครับ ต้องให้ควิกลี่ขึ้นไหล อ้าวซิ turnover ครับ จังหวะโต้แล้วครับลูวิลเลียมมองเวลามาตรงกลางแล้วก็ขึ้นขาคู่เลยครับ
ไม่ต้องรีบครับ เออ โอ้โหนี่กลายเป็นว่าเขาไม่สนเรื่องเวลาครับเอาแต้มดีกว่าครับ
อ้าวโดนชกครับโดนชกไปแล้วครับโรสควิกลี่ตัดดีนะครับคืนให้ควิกลี่ขึ้นขาคู่เยี่ยมมาก
คือถ้าสองต่อหนึ่งแล้วไม่ได้แต้มนี่แย่เลยนะครับ
จะพยายามเล่น floater เหมือนเดิมนะครับ แต่ทากิฟสันนั้นดักไว้ได้ ออกข้างมาครับ ต่อเป็นยิงสามอ่ามีเหมือนกัน
โอ้บี้เหลือหนึ่งแต้มวันนี้กลายเป็นชุดสำรองนี่ลงมาแล้วทำดีเหมือนในเกมที่
ปล่อยให้ไหลลื่น มอตานวิชลองยิงสามดูโอ้โห คือถ้าฝั่งนี้ยิงลงเมื่อไหร่นี่ในสนามเงียบเลยนะครับ บาเรตพลาดครับ เอายิงโลโก้เลยครับยิงโลโก้เลยโอ้โหบ้าไปแล้วครับ
สตีเฟนเคอรีเดเมียนเลลแล้วก็เทรยังนี่แหละครับ
<laughs>
เอกลักษณ์เลยครับแอตแลนตาชนะเกมแรกและเกมที่สองกำลังได้เปรียบอยู่ด้วยนะครับ เอาอุ้ยนี่เอาเดริกโรสเป็น starter เลยนะครับ
เพราะวันนี้เล่นดีนะครับเปลี่ยนนะครับธรรมดาออนออก start quarter สามจะต้องใช้ line-up เดียวกับการออก start quarter แรกนะครับ ชกไว้ได้โอ้โห แลนเดลยังเล่นเกมรับครับยังมีเกมรับ เอาละครับ เดริกโรสเป็นไง
โอ้โห ของหายากครับ
ผมว่าแกยิงแม่นกว่าสมัยที่เล่นชิคาโกบูลนะครับนะครับต้องเรียกความมั่นใจให้ได้ครับเนี่ย เนี่ยคือคลายบอลนะครับไม่ไม่เล่นเลยนะครับ
คืออย่างบางคนเนี่ยสมมติเขาชู้ตไม่ได้เขาก็พยายามเล่นเองแล้วก็ ลุยเข้าไปเอาแต้มนะแต่เนี้ยกลายว่าแกคายบอลทิ้งอ่ะ
นี่โรสขึ้นเจอบล็อก
อ้าวต้องยิงแล้ว
อ่ะเนี่ย ยิงได้ไหม
อ่า
แลนเดล มาแล้วเอาแล้วครับ
แต่วันนี้ยังไม่มี field goal สองแต้มเลยนะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าดูสีหน้าดิเขากล้าเล่นนะครับ เทรยังพยายามหาจังหวะ หยุดเสียงเชียร์ได้ครับอือหือ
เทรยังนี่ถือว่าเล่นได้สมราคาเลยนะครับมีลูกหมัดโต้ตลอด
ยังนี่ผมยอมเลยแกเล่นเพลย์ออฟแกนิ่งเลยนะครับ ไม่มีเต้นเลยมาแล้วครับหัวเรด้ายิงสามคะแนน โอ้โหบูลล็อก แล้วถ้ายิงแกเหมือนเครื่องยิงสามแต้มคนดูชอบใจครับยิงเบี้ยว แลนโดต้องต้องกล้าเล่นครับ ต้องกล้าเล่น ของจริงมาไหมของจริงมาแล้ว
อ่า แสงหน้าแล้วครับ
โอ้โห ต้องมันแบบนี้นะฮะนี่เขาว่าอันเทรยังไม่อีกฝั่งนะอย่าไปยุ่งกับเขา
พวก พวกปักจัดด้วยครับพวกแรปเปอร์เนี่ย
พยายามเดินเกมโอ้โหยิงไกลโอ้โห
เออเออมาโลโก้แล้วโอ้โห
ยิงไกลจัดครับเฮอร์เตอร์
โอ้โหวันนี้สามสามลูกเหมือนกันครับ
โอ้สถานการณ์ตอนนี้ดูส่งเทรยังดู ทำได้ดีกว่านะครับ โรสต้องเล่นเองแล้วครับ
โอ้โห
โรสต้องเล่นเอง ในเมื่อเขารู้แล้วครับวันนี้ผมว่าเขารู้นะว่าเรนเดลยังยังดึงความสามารถออก
กลับมาได้อีก
ไม่ต้องเล่นแล้วครับโอ้โหหนึ่งร้อยเอ็ดต่อเก้าสิบสองนะครับซีรีส์เสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในเพลย์ออฟรอบแรก
ก็ค่อยสมกับเป็นมือหนึ่งอ่ะมือสี่เจอมือห้าหน่อย
สะ อืมสูสีไง สองเกมหน้าก็เล่นอาร์เจนต้าก็ต้องอย่างน้อยต้องกลับมานี่อีกหนึ่งเกมแน่นอนนะครับ
ใช่แต่จะให้ดีมันต้องไปปล้นหนึ่งเกมเอาคืนเหมือนกันนะครับเทยังวันนี้มาวันนี้แพ้ครับ
ใช่
สติงกับ ห้าสิบ เซนนี่นั่งดูจนจบเกมปกติคนดังเนี่ยไม่ค่อยดูจนจบนะ
อืมอันนี้มันลุ้นไง
แต่วันนี้ วันนี้ลุ้นเทยังก็
เอาแล้วเข้าไป <laughs> เอาเอาโอ้โห
<laughs>
ไม่พลาดทุกความมันของกีฬาระดับโลก บน True ห้าจี เครือข่ายอัจฉริยะที่ดีที่สุด เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์กีฬาที่จะส่งตรงถึงคุณ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะ ครบกว่า แรงกว่ากับ True ห้าจี